ใช่
ได้ดีทุกวันนี้
อันนี้เช็คก่อนนะ ปอกปอก เพลง บ้านเราเรียกแบบนั้น
มันเคยมีลูกเล็กเจ้าที่เคยกินหวานๆอ่ะ
แม่จับนมควาย
ใช่ลูกดูเมล็ดข้างใน โอ้ เดี๋ยวเราจะเอามา เดี๋ยวค่อยรับชม เพราะว่าหมาใช่เนี่ย ดำๆ อันนี้ดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ
ช่วงนี้ปิดเทอมค่ะ พาเด็กๆไปเข้าสวนที่บ้านยายกันค่ะ
ตาชี หวัดดี โอ้ชอบเหรอ ตาชอบ ใช่ไหม ตาชี
พ่อมีนัดตกปลาตอนกลางคืนค่ะ
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเขาบอกจะมีคอลลาเจนเยอะสุดมันเป็นตรงม่านตา
ตกปลาทะเลมาค่ะ ผลงานได้ก็พอทานค่ะ เดี๋ยวเราขอดเกล็ดแล้วก็แวะขี้นะคะ เก็บไว้ในช่องแช่แข็งค่ะ ไว้ทานค่ะ
นี่แรงลูก
ช่วงเช้าแวะเข้าสวนค่ะ ให้น้ำทุเรียนนะคะ
ส่วนนี้ใกล้จะตัดแล้วนะคะ น่าจะประมาณ ประมาณพฤษภา นี่มาให้น้ำ
มา
ได้ดีทุกวันนี้
อันนี้เช็คก่อนนะ ปอกปอก
น้ำดีมันยังนี่อยู่เลย
อ๋อ
ปี
นี้ทุเรียนแกอย่างนี้ปีนต้นเช็คว่าทุเรียนสุกหรือยัง ไปดูสระน้ำกัน โอ้ ลมเหรอ กว่าจะ ถึงตัดเนาะ
ฉันไม่เคยเป็นขั้วหวายค่ะเธอก็ของหนูไงยังดีว่าปีนี้มันเป็นขั้วหวายปีแล้วขั้วหวายตัดโคตรยาก
ไม่เคยมีปัญหาเรื่องขั้วหวายค่ะ เข้าไปดูข้างในที่เกษตรกรเขาขิงกันนะคะ นี่เข้าไปดู เอ้ย ไหน อันนี้มันเห็ดไอ้ดิเห็ดหูหนู อันนี้เอ้ยแม่อันนี้เห็ดหูหนูเปล่า นี่มีเห็ดหูหนูด้วยเกิดที่ขอนยาง ถ้ามันเกิดตรงไหนมันก็จะเกิดตรงนั้นนะคะทุกปี เราก็จะเก็บขอนนี้ไว้เก็บเห็ด
ชึบ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานเสี่ยงตายแป๊บหนึ่ง เฮ้ย มันจะหักไหมเนี่ย เขาบอกไม่หัก โอเค จึ๊บ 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 อันนี้อีกสวนหนึ่งเป็นสวนของน้า นี่คือดอกฝรั่งเศส ตึ๊ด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  อันนี้สมัยก่อนนะคะ อันนี้คุยกันแบบไม่บอกใครนะคะ สมัยก่อนนี้ถ้าเข้าป่าไม่มีห้องน้ำก็นั่งแถวป่าฝรั่งเศสนะคะ ก็ใช้เช็ดตูดค่ะ สมัยก่อนไม่มีห้องน้ำก็ต้องเข้าห้องก็ต้องนั่งยองในป่านะคะ
ธรรมชาติ
อันนี้คือ
จับได้ไหมอ่ะ
เห็ดไม่รู้มันจะเมาเปล่า นี่นะคะ เราจะเก็บดอกไม้ เดี๋ยวข้ามสะพานแป๊บ อันนี้คือ ดอกโคลงเคลง บ้านเราเรียกแบบนั้น ปึ๊บ มันจะมีเม็ด มีเมล็ดตรงนี้นะคะ ถ้ามันสุกแล้วกินได้ด้วย เป็นเม็ดดำๆ มันจะแตกออกมาแล้วก็สมัยเด็กคือจะเก็บกินกัน ไม่มีอะไรกินคือกินผลหมากรากไม้ เนี่ยดอกจะสวยมาก เดี๋ยวนี้ก็นิยมเอาไปทำไม้ประดับนะคะ เคยเห็น อันนี้เป็นใบรูดปลาไหล คือมันจะสากๆ แบบใช้ไปรูดปลาไหล ไม่ให้มันลื่น นี่คือต้นจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือสระขุดใหม่นะคะ มันจะอยู่ใกล้คลองค่ะ น้ำมันจะมีตาน้ำ น้ำก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมาดู อันนี้มันเป็นดอก เอ้า เห็ด เฮ้ย เห็ด มันคือเห็ด เห็ดชนิดหนึ่ง ไม่รู้เห็ดอะไร ปึ๊บ มาดูของป่าๆกัน
รวบรวมดอกไม้
ไหน เอ้ย อันนี้อะไรวะ เออ มันเป็นแบบของเล่นสมัยเด็กอยู่นะ มันเป็นต้องถามยาย และนี่คือดอกเข็มป่า นี่ดอกเข็มป่า มันก็จะมีลูกเข็มด้วยนะคะ จริงๆแล้วก็คือลูกมันก็จะเป็นเม็ดดำๆเหมือนจะเม็ดใหญ่นี่ ดอกสวยมาก
ไม่มีเตยหนามเลยเหรอ
ปึ๊บปึ๊บ
ใช่ไหม ก็แต่มีไอ้นี่เต่าล้าง
อันนี้มีเต่าล้างนะคะ นั่นคือเต่าล้าง แล้วก็มีห่อข้าวต้มมัดแถวบ้านเรา ไปเต่าต้มมัด มันลำต้นจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็จะมีหนามนิดนึง อะไรลูก อ่ะใช่ มันเป็นลูกอะไรไว้ใช้ของอ่ะ ของป่านะคะ
มีมด
แบบสวยงาม คือนี่เซตแบบว่าดอกไม้ป่า สวยๆ นี่เราจะมาสำรวจ พาสำรวจ ไอควีนราชินีอะไร
มีหนามด้วยอ่ะ
สักอย่างมันต้นเล็กๆสวย น้องมันเป็นไม้ป่าสวยนะ
มันจะไม่เคยมีลูกเล็กเจียวที่เคยกินหวานๆค่ะ
แม่จับนมควาย
ใช่ลูกนมควายเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นมควาย
เล็กเจียวเหรอ
เออหรือเปล่าวะ
เออเจียวมันจะหวานหวานฝาดฝาดนิดนึง
เออไม่รู้
แต่ไม่กล้ากินอ่ะจำไม่ได้ลูกอะไร
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเฮ้ยอย่าไปกินเว้ย มันเฮ้ยอย่าไปดึงเลย ไงทำลายธรรมชาติอีกแล้ว
อันนี้ต้นอะไรต้นมะพร้าวเหรอ
ก็น่าจะเป็นแบบ ลูกเดียวกันตะกี้สุกเป็นสี
ดู เวอะ
ส้มๆ
มาทั้งนี้
มันคือต้นอะไรใช่ใบอันเมื่อกี้หรือเปล่า เดี๋ยวให้ นักวิชาการทางเกษตร
เออไม่ใช่ค่ะอันนี้เราต้องป่าไม้ค่ะอันนี้มั่วซั่วเอาค่ะ
เช็ค อ๋อ อ๋อให้ปลาไม้ <laughs> อันนี้
อันนี้มั่วเอา
ข้างในมีดอกไม้ด้วย
อันนี้
เว้ย
ใช่ไหม
แม่
ไม่ใช่เหมือนกันแล้วมันมีหนอนชอนใบด้วย
อ๋อ เออโอเคเป็นต้น
แม่ข้างในมี
เดี๋ยวมาดูต้นอันนี้ พี่นี่มันกินได้เปล่า อันนี้นะคะ
ชีวิตหนูเคยกินแปลกสุดก็ลูกกระเจียว
อันนี้มันคือต้นอะไรวะ
และนี่คือสวนของลุงยุทธ
ชื่อ เออสวนลุงยุทธ มันเรียกต้นอะไรไม่รู้แต่มีลูกตลอดทั้ง กิ่งเลย เนี่ย นะคะใบกระเพาะ
แม่เด็ดมาให้หน่อยพวงนั้นน่ะ
แป๊บหนึ่งโอ้โหเข้าพื้นที่เสี่ยงอีกครับลองน้ำเยี่ย อันนี้ ปึ๊บนี่ ปึ๊บโอ้ยโอ้ยมันแดงเออจ้า
ไปซะแล้ว
เฮ้ยลูกนะลูกนี่มันเป็นเหมือนกับเม็ดไปดูที่
ไหนพี่ไม่ผ่าป่า
ต้นไม้ที่อยู่บริเวณติดคลองนะคะ ก็จะมีผู้นำไป
ปลอดภัย
เดินบน ด้านบนน่าจะทางมันจุยซี่ก็คือนุ่มมาก เพราะว่าฝนมันตกหลายวันแล้ว ผมขุดปลูกไว้ปลูกแต่ว่ามัน ฝนตกแล้วดินถล่ม เดี๋ยวต้องขุดใหม่อันนี้คือ
มันเป็นเปรี้ยวที่กินได้นะ
ไอ้นี่ อันนี้กินได้
แกนเบอร์รี่หรือสักอย่างที่เขาเรียกอะ
อ๋อแต่ถ้าบ้านอาเงาะป่าเปล่ามันเป็น
ไม่รู้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้มันต้นไหน
ลูกเงาะป่าเปล่า
มันไม่ใช่ที่ไอ้แต๊กชอบกินเหรอแตงอะ
อันนี้ก็คือ เดี๋ยวเราเด็ดดูเลย
ไม่ใช่แตงที่ไอ้แต๊กชอบกินเหรอ
ปุ๊บอุ้ยโอ้ยตกใจตกใจนึกว่าเมล็ด นี่ดูเมล็ดข้างใน โอ้ ดู
แม่มันไม่ใช่แตงที่ไอ้แต๊กชอบกินเหรอ
มันน่าจะเป็นแบบอะไรสักอย่างที่ นกอะไรเงี้ยชอบกินฮะ โอเค นี่คือมันจะมีเขียวกับอันนี้เห็นนกมันชอบมากิน โอ้ยโอ้ยสู้ชีวิต โอ้ขึ้นกระเจียวนะ
ดอกกระเจียว
มันออกว่าเหลืองเปล่า
เออว่าเหลืองหรือเปล่า ว่าเหลืองก็เป็นไปได้
เนี่ยดอกจะเป็นอย่างนี้ น่าจะเป็น
แต่กระเจียวสีแดง
หน่อว่านเหลืองนะคะก็จะเป็น
แม่เขาทิ้งเราแล้ว
เอามาต้มจิ้มน้ำพริกได้
แม่
เป็นสมุนไพร
อันนี้คือหลุมอะไรอะมันเป็นอย่างเงี้ย
อีกอย่างหนึ่ง
หลุมขุดปลูกทุเรียน
เดี๋ยวเราไปอีกสวนหนึ่ง วันนี้เราจะ เดินสำรวจแค่นี้ก่อนสวนนี้ เราจะไปอีกสวนหนึ่งเราจะไปขุดขาไว้ไปกินที่บ้าน มันคืออะไรนะ หินดินดาน อันนี้เกษตรสาขาปัตตภีนะคะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนค่ะ อันนี้ปูน อุ้ยดูยากมากเลย มันใช้เทคนิคเฉพาะตัวจริงๆนะ <laughs> เฮ้ยนี่อุ้ยสวยว่าดอกแล้วเนี่ย ฮึบฮึบฮึบ
องค์ประกอบหลักคือควอตซ์ และสีนี้รู้ไหมอะไรเยอะ
อะไรเยอะ
เหล็ก
อ๋อ คือธาตุเหล็กจะเยอะ ในโซนของเราเนี่ยนะ
แต่ว่าน่าจะอยู่ในรูปที่เป็น Fe 2+ ที่มันดูดไม่ได้เยอะ
อ๋อ
ไม่ได้มันขี้เกียจจับวางท่ายังจับไม่ได้
แล้วเดี๋ยวเราเรียนแบบที่
อันนี้ระหว่างคนขยันเรียนกับคนขี้เกียจเรียนนะเฮ้ยนี่ไงมันอันนี้มันย้อยลงมาเลย เนี่ย เด็ดได้ไปดิ
พวงเล็กพอ
เอาพวงเล็กไปให้ยายดู อันนี้นะใบใหญ่ ๆ แบบนี้เราใช้ห่อข้าวได้นะคะ เด็ดไปเล่นกัน เล่นขายของ อันนี้คือ ไม้ป่า ไปค่ะ ชึบโอ้โอ้ โอ้โอ้
เนี่ยจับมาแล้วมีแป้งติดมืออ่ะ
อันนี้ เออ นุ่มๆเนาะ
ขนมันก็ติดมือด้วย
ไหนขอยืมสิ ยืมสักหนึ่งลูก โอ้ย ดูด้านใน อยากรู้ ด้านในเป็นอย่างนี้ นี่อันนี้คือหญ้าที่เราชอบเหยียบมากเลยนะคะ ที่อยู่ในสวนเนี่ย เนี่ยเรามาเท้าเปล่ากันดีกว่า นี่หญ้านี่คือนุ่มเท้ามาก ขอโทษนะคะ ที่ตีนดำไปหน่อย นุ่มตีนมาก โอ้เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อนค่ะ ครบเวลาให้น้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดน้ำก่อนแบ่งเป็นโซนการให้ค่ะ อาคุณ โอเคโอ้เดี๋ยว หมุนวาล์วปิดแล้ว ปิดน้ำเรียบร้อย เดี๋ยวไปต่อกันค่ะ ส่วนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปอีกส่วนหนึ่ง นี่เป็นต้นเฟิร์นนะคะ <coughs> คือมันจะชื้นๆก็จะเกิด รอบๆเลยค่ะ นี่ทั่วเลย นี่ก็สวยเนี่ย เป็นไม้ป่า ค่ะคือต้น เงาะป่าค่ะ อันนี้ลูกกินได้นะคะ นี่คือยังไม่สุก อันนี้คือที่สุกแล้ว นี่คือด้านใน อันนี้จะเป็นอย่างนี้ นี่บีบกินได้เลยค่ะ นี่ เราจะวิ่งไล่เจ้าเสื้อดำนั้น เดินช้านักเหรอวิ่งไล่โอ้ยโอ้ยมีทุเรียนหลุดมา ทุเรียนแบบทุเรียนเน่าๆอ่ะ <laughs> สมน้ำหน้าไปแล้ว เอ้าเราจะวิ่งทำไมอ่ะ ไม่ใช่หินหรือเปล่าน้ำเปล่า นี่ดู ดูสภาพทุเรียนนะคือไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้จ้าไปแล้วเอา คืออะไรหิน โอ้ไปเลย ควรจะซื้อใหม่นะ ไปเร็ว โอ้ สภาพรองเท้า รองเท้าซื้อแต่ปีที่แล้ว ตอนมาเก็บทุเรียน ปีนี้สภาพเป็นแบบนี้เลย ชื่อ อุ้ยป้า โอ้ตายรองเท้าก็อุบาทแล้วก็มาเหยียบตีนด้วย ไปเร็ว
ต้องไปบายตาด้วย
อันนี้จะเป็นสวนรอบๆนะคะ โอ้ย มีคนมาฝากชีวิตไว้ตายแน่ นี่เป็นคลอง ชิปโอเค นี่เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ สวนเดี๋ยวเราจะเห่าหมาด้วย เดี๋ยวค่อยรับชม ค่อยรับชมเพราะว่าหมาชอบเห่าเรา ถ้าเรามามอไซค์ วันนี้เรามารถยนต์ เราจะต้องเห่าหมากลับ หมาพร้อมหรือยัง เดี๋ยวบ้านนี้แหละ อุ้ยมันไม่อยู่ว่ะ เวลาเราจะเห่าอ่ะ หันไปแล้วน้องหมาหลบให้ด้วย โอ้ย โอ้ยบ๊ายบาย เป็นบ้านญาติๆทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ คือรู้จักกันทางตำบลเป็นญาติด้วย ปึ๊บเราก็จะไปต่อค่ะ
ที่นี่เมืองบ่อไร่
ที่นี่เมืองบ่อไร่ ทุกคนชอบกินไก่ เมนูอาหารแถวนี้ก็จะมีแกงไก่ลูกสำรอง แกงไก่ใส่หยวก มีมันเบอรี่ด้วย ไม่เรากินได้เราไป
ดำ
เออเราไปปั่นน้ำได้ลูก เนี่ย กินสดเลยก็ได้ นี่ไงดำๆกินได้แล้วเนี่ย
อ๋อมอนเบอร์รี่
ใช่เนี่ย เนี่ยดำๆเนี่ย
นี่อันนี้อันนี้ต้องอันนี้
เนี่ยเดี๋ยวหมดไว้ตอนนั้น
ฟันก็เขาทำถนนไง
อ๋อเสียดายว่ะ เอาไปสิ ขุดขานะคะ ปึ๊บ ไหนแม่ โอเค ปึ๊บ ตัดปะ
ตัดเลยเอาแต่มันต่อไป
โอเค มีที่ตัดเหรอ
เล็กๆนี่ปลูกได้ขานี่ไม่ต้องเอานั่นละแค่หัวมันยังเรียกปลูกอ่ะ
อืมอ๋อ
นี่อย่างเงี้ยมีนี่มันมีตาอย่างเงี้ยที่ปลูกได้
อ๋อ เออ นึกว่าต้องเอาขวานไปด้วย
ดูตัดปูอีตาหัวนั้นมัน
นี่เดี๋ยวไปปลูกบ้าง นี่ก็อยู่ได้เป็นหลายเดือน ตัวนี้ เออ เง่ามัน จะกินส่วนเนี้ย ที่เราเห็นแม่กินนะเป็นส่วนเนี้ยส่วนลำต้น นี่ต้นนี้เปล่า
อีกอย่างหนึ่งมันอาจจะล้นแล้วมันสุกตอนอีทีเขา
อันนี้
ที่อันล้นมันนะ
กระดุมลูกน่ารัก
มันอาจจะล้นแล้วสุกลูกล้นเลย ลองกลายมันสวย
ปึ๊บไหน โอ้ภูเริ่มเบ่งแล้วนะ
มันจะตัดได้แล้ว
มันจะตัดได้แล้ว ปึ๊บกบสุวรรณ
โอ้
ฮะ มาทางนี้เร็ว
โมชั่นคิง
มูซันคิง
เนาะ
เออมูซันคิง เออลูกน่ารัก
เดี๋ยวลูกนี่สำคัญค่ะ ลูกไม่โตนั่น
เออแต่ขนาดนี้กำลังกิน นี่คือหมูซันคิง นี่ดอกบุกเอ้าแล้วต้นไปไหนหมดอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นต้นเนี่ยนี่ดอกออกก่อน
อ๋อ นี่ดอกบุกคือมันใช่นี่ปฏิเหม็นขี้อ่ะ
ไม่แม่นอันนี้ดอกบุก
อ๋ออันนี้บุก อันนี้ดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เป็นดอกบุกนะ กินได้นะ มันจะมีต้นออกมาเป็นต้นแยกๆอีก
เราเคยเห็น
กรอบอันนี้คือเป็นดอกเล็ก
ไม่รู้พันธุ์อะไรทุเรียนไม่รู้พันธุ์
นี่ อันนี้เป็นดอกเล็ก
เดี๋ยวน้องลองถ่ายรูปซิไม่รู้จักพันธุ์
ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไร
ไม่รู้
เพื่อนๆรู้ช่วยบอกทีนะคะ
หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรดอกมันจะเริ่ม เนี่ยดอกมันเป็นงี้
อันนี้ดูสดกว่าเมื่อกี้
เฮ้ย
แล้วข้างๆคืออะไร
นี่อันนี้คือต้นมัน เนี่ยมันเล่นลำต้นมันเดี๋ยวมันจะมีใบ ใช่ มันเป็นความมหัศจรรย์ เดินทางต่อวันนี้ เรื่อง ออกดอกเลย
ขอบคุณที่รับชมนะคะ
นี่
บรรยากาศบ้านสวนนะคะ
นี่ดอกดาวเรือง มะละกอเหรอ?